ครูบาอาจารย์ของ นะหลวงปู่เร็วหน่อยนะครับ นะหลวงปู่ญาท่านสวน ฉันทโร วัดนาอุดม เกจิอภิญญาสังขารไม่เน่าเปื่อยอาจารย์หลวงปู่เร็ววัดหนองโนนะครับ พระครูอาทรพัฒนคุณหรือหลวงปู่ญาท่านสวน ฉันทโรวัดนาอุดม อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี ศิษย์พระอาจารย์แพงวัดสิงหารจังหวัดอุบลราชธานีและเป็นอาพระอาจารย์ของหลวง นะหลวงปู่เร็วฉันทโกพระดีเกจิดังแห่งวัดหนองโนในปัจจุบันนะครับ หลวงปู่ญาท่านสวนท่านเกิดเมื่อวันที่สิบกันยายนพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสามตรงกับวันศุกร์ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบปีจอที่บ้านนาทมเป็นบุตรคนที่ห้าในจำนวนพี่น้องแปดคน บิดาชื่อคูณมารดาชื่อผุย นามสกุลแสงเขียว ครอบครัวมีอาชีพทำนา ในวัยเยาว์เป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่าย เรียบร้อยสุภาพอ่อนโยน อุปนิสัยชอบรักความสงบมีใจใฝ่ในทางพระพุทธศาสนา เมื่อเจริญเติบโตขึ้นชีวิตย่างเข้าสู่วัยรุ่นเป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทีช่วยเหลือการงานด้วยความขยันขันแข็ง เมื่ออายุครบยี่สิบปีบริบูรณ์ตัดสินใจเข้าสู่ร่มกาสาวพัสเมื่อวันที่สามสิบพฤษภาคมพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามที่วัดนาอุดม บ้านนาทม อำเภอพิบูลมังสาหารปัจจุบันเปลี่ยนเป็นอำเภอนาตาล โดยมีพระอธิการพรหมมา วัดบ้านละเว อยู่ที่ทรายมูล อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีเป็นพระอุปัชฌาย์พระดีเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระบัวเป็นพระอนุสาสนาจารย์ได้รับฉายาฉันทฉันทโรแปลว่าผู้ทรงไว้ซึ่งความพอเพียง ภายหลังบวชแล้ว ได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมฝึกฝนสวดมนต์และปาติโมกข์อยู่ในสำนักของเจ้าอธิการส่วน ซึ่งขณะนั้นเป็นเจ้าวาดวัดนาอุดมเป็นเวลาสามปี จากนั้นจึงย้ายไปศึกษาเพิ่มเติมที่วัดบ้านคำว่าเป็นเวลาประมาณสามเดือน ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดหลวงปู่ญาท่านสวนจึงย้ายไปศึกษาพระธรรมวินัยต่อที่วัดสำโรงใหญ่ ขณะนั้นพระอาจารย์หม่อน ซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงดำรงตำแหน่งเจ้าวาดได้ศึกษาวิชามูลกันใจและวิชาวิปัสสนากรรมฐานท่านเล่าว่า พระอาจารย์เคร่งครัดระเบียบวินัยมากผู้ที่มาศึกษาเล่าเรียนที่สำนักแห่งนี้จะต้องมีความขยันหมั่นเพียรและต้องมีความขยันอดทนเป็นอันมากวันหนึ่ง พระอาจารย์ หม่อน เรียกเข้าไปหา แล้วบอกว่าจะสอนกรรมฐานให้ ได้พาท่านเข้าไปในป่าช้าฝึกวิธีการกำหนดลมหายใจเข้าออก เมื่อฝึกปฏิบัติจนเป็นที่น่าพอใจแล้วท่านก็ให้กลับไปฝึกปฏิบัติเองถ้าหากติดขัดประการใดก็ให้มาถาม นอกจากวิชากรรมฐานแล้วพระอาจารย์หม่อนยังได้สอนวิทยาคมต่างๆให้อีกด้วย นอกจากนี้ท่านยังศึกษาเรียนรู้วิธีการเขียนการอ่านอักษรขอมเขมรและอักษรธรรมอีสานจนเกิดความชำนาญสามารถอ่านออกเขียนได้จนคล่องแคล่วต่อมาท่านเดินทางไปฝากตัวเป็นศิษย์ยาท่านกรรมฐานแพง แห่งวัดสะพือ อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี เรียนรู้การปลุกเสกวัตถุมงคล นอกจากนี้ยังได้เรียนวิชาการลงตะกรุดต่างๆและวัตถุมงคลอื่นๆในสายของสำเร็จลุน ที่ยาท่าน กรรมฐานแพงได้รับการถ่ายทอดจากท่านสำเร็จลุน ทั้งนี้วิชาที่หลวงปู่ญาท่านสวนได้ศึกษากับสอง ปรมาจารย์ดังคือการสร้างเครื่องรางของขลังต่างๆเช่นการลงตะกรุด เท่าที่รวบรวมได้ตะกรุดห้ากษัตริย์มีผลทางด้านมหาอุดแคล้วคลาดคงกระพันตะกรุดสายลกพระพุทธเจ้า ตะกรุดโทนตะกรุดกับระเบิดตะกรุดอุปคุต ตะกรุด สาลิกา ตะกรุดหนังกองแตกเป็นสุดยอดของตะกรุดเมตตาตะกรุดไก่ขึ้นรถลงเรือมีผลทางด้านเมตตาค้าขายดีนักแลตะกรุดเข้าตาทำจากเงินปากผีเผาวันอังคาร ใส่เข้าใต้เปลือกตาได้เพราะมีขนาดเล็กมาก ตะกรุดคลอดลูกง่าย นอกจากนี้ยังมีวิชาทำผ้ายัน เสื้อยันการสร้างรูปประคำโทนลูกอม สร้างรูปนางกวักปลัดขิกลาหูอมจันทร์สีพึ่งมหาเสน่ห์วิชาการเรียกสูตรลบผงอิทธิเจผงปัทมังผง วิเศษอื่นๆการทำน้ำพระพุทธมนต์ซึ่งมีเคล็ดลับพิสดารมากมายวิชาหมากินใจ หมากินความคิดเป็นสุดยอดแห่งวิชาเมตตา อีกวิชาหนึ่ง อีกหนึ่งวิชานั่นก็คือการฝังเข็มดำซึ่งเป็นวิชาสุดยอดทางด้านคงกระพันป้องกันศาสตราวุธต่างๆซึ่งน้อยคนนักที่จะมีวาสนาได้เรียนและเรียนได้สำเร็จ ปีพอศอสองพันห้ ห้าร้อยสามสิบสี่ ท่านกลับไปที่วัดนาอุดมบ้านนาทมซึ่งเป็นวัดที่ท่านอุปสมบทครั้งแรก ทำให้เกิดความสังเวชใจที่เห็นสภาพวัดที่ทรุดโทรมเกือบจะเป็นวัดร้าง ท่านจึงตัดสินใจกลับมาจำพรรษาที่วัดนาอุดมเพื่อต้องการฟื้นฟูวัดนาอุดมขึ้นใหม่ ในขณะนั้นพระอาจารย์ยอดดำรงตำแหน่งเจ้าวาดแต่หลวงปู่ญาท่านสวนไปอยู่ในฐานะพระลูกวัดท่านได้สร้างเสนาสนะขึ้นมาใหม่แทนของเดิมที่เก่ากำลังผุพัง เช่นโบสถ์ ศาลาการประเรียน กุฏิสงฆ์หอระฆัง เมรุเผาศพศาลาพักศพโรงครัวและถังเก็บน้ำห้องน้ำห้องครัวทำให้วัดนาอุดมเจริญขึ้นตามลำดับ ลำดับสมณศักดิ์เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์สัญญาบัตรพัดยศชั้นตรีที่ราชทินนามพระครูอาทรพัฒนคุณ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าได้เลื่อนสมณศักดิ์สัญญาบัตรพัดยศชั้นตรีเป็นชั้นโทในราชทินนามเดิมรวมทั้งได้รับการแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์และเป็นเจ้าคณะตำบลสำโรง ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดได้เลื่อนสมณศักดิ์สัญญาบัตร พัดยศเป็นชั้นเอกในราชทินนามเดิม หลวงปู่ญาท่านสวนเป็นพระอริยสงฆ์ที่เปี่ยมล้นไปด้วยพลังแห่งความเมตตา ออกโปรดญาติโยมและศิษยานุศิษย์ทั้งหลายโดยไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อย นะท้อถอย ท่านให้การสงเคราะห์โดยไม่เลือกชั้นวรรณะไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ท่านให้ความเสมอภาคเท่าเทียมกันหมด ท่านมีความเป็นอยู่อย่างสันโดษสมถะเรียบง่ายประหยัดมัธยัสถ์ใช้สิ่งของที่ญาติโยมนำมาถวายอย่างคุ้มค่า ไม่มีความยินดีในการเป็นอยู่อย่างสุขสบาย หากแต่มีความยินดีในความเป็นอยู่อย่างทุรกันดารแบบชนบท วาระสุดท้ายท่านมรณภาพเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งตรงกับวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำวันอังคารเป็นวันครูของท่าน รวมสิริอายุ เก้าสิบห้า ปี หก เดือน หก วัน เจ็ดสิบห้า พรรษา ปรากฏว่าสรีระสังขารของท่านไม่เน่าไม่เปื่อย สำหรับศิษย์สืบทอดพุทธาคมรูปสุดท้ายของหลวงปู่ญาท่านสวนก็คือพระครูวิโรจน์คุณาธรหรือหลวงปู่เร็วฉันทโก เจ้าอาวาสวัดบ้านหนองโนตำบลสำโรงอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่ง ปัจจุบันสิริอายุครบ แปดสิบสอง ปีในวันที่ ห้า มิถุนายน พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ครับนะนี่คือนะประวัติของหลวงปู่ญาท่านสวนทำไมผมถึงเอาเรื่องราวของหลวงปู่ญาท่านสวนมาพูดถึงผมบอกแล้วว่ารายการเรานะเป็นรายการที่เชิดชูครูบาอาจารย์ ทั้งในอดีตและในปัจจุบัน เมื่อท่านได้สร้างคุณงามความดีไว้คนรุ่นคนรุ่นหลังก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับรู้และได้ศึกษาประวัติของท่าน มีโอกาสไปวัดของท่านแล้วก็ไปกราบไหว้ขอพร ปัจจุบันวัตถุมงคลของหลวงปู่ญาท่านสวนได้รับความนิยมสนนราคาเล่นหาบางพิมพ์นะค่อนข้างสูงขึ้นแล้วใครที่สนใจอยากจะเก็บสะสมวัตถุมงคลของหลวงปู่ญาท่านสวนก็ไปหาเก็บกันได้นะครับ